สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Old Game Memory นะครับ และ ผมอยากจะบอกว่าเนี่ย ผมได้ไอ้หมอนี่มา คือ ผม เปิด ไอเนี่ยที่เพื่อเอาไอเม็ดเนี่ยครับ มันจะมีให้แบบเปิดฟรีวันละ1ครั้งใช่ไหม แล้วผมแค่เปิดเล่นๆไว้วันเนี้ย ที่ผมเปิดไปเพราะว่ามัน ผมไม่เคยได้อะไรดีๆจากมันเลยอะเข้าใจอะ แล้วผมก็แบบเปิดกดเปิดเล่นๆแล้วจู่ๆไอ้หมอนี่ก็โผล่มาครับ เล่นเอาอึ้งเลย โอเคครับทุกคน แล้ววันนี้แน่นอนครับ เฮ้ยผมพูดว่า ผมบอกชื่อตัวเองไปยังวะเนี่ย ครับเอาอีกทีแล้วกันนะนี่คือ Old Game Memory นะครับและวันนี้เราจะมาเล่น Another Eden กัน และ ลุยในเรื่องเลยดีไหมเนี่ย มันมี ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดมันมีเนี่ย quest ย่อยแต่ไม่ใช่ของเมืองนี้นี่หว่า เดี๋ยวนะเมืองไหนแล้วนะ เมืองที่เราเพิ่งไปมาLost Island ไม่ใช่ว่ะโอ้ นี่ไงไอโดเมนเนี่ย ไอโดมเนี่ย Laula Dome เอ๊ะรู้สึกว่านี่จะเป็น quest ผมขอทำไอ้นี่ก่อนแล้วกันเฮ้อ หยุดเจ้าจี้เจ้าชายได้แล้ว ปล่อยฉันอยู่คนเดียวซะ เอ้ยทำไมถึงเป็นเด็กที่ดื้ออย่างนี้นะฮะ อะไรทำให้เธอเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะ เด็กคนนี้ทำปัญหาให้คุณเหรอครับคุณผู้หญิง ก็ใช่นะ เฮ้ยหนุ่มน้อย เฮ้ยอย่าเห็นแก่ตัวสิ เข้าใจไหมเมื่อกี้ เฮ้ยอย่าทำเหมือนฉันเป็นเด็กสิ ฉันเบื่อที่คนอื่นมาสั่งให้ฉันทำนู่นทำนี่เต็มทีแล้ว ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันอยากจะทำ ปล่อยฉัน อยู่คนเดียว Otherwise oh likewise แมว เหมือนพ่อกับแม่นั่นแหละ เนอะ ไม่มีอะไร หยุดเจ้าชี้เจ้าชัยได้แล้วเข้าใจไหม ฉันบือจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไอเด็กนี่ชอบทำเวรสินะ เด็กเวร ลูกของคุณนี่ไม่ค่อยเป็นเด็กดีเลยนะครับ จริงๆแล้วเขาเป็นหลานอะ คือฉันดูแลเขา เขามาอยู่กับฉันช่วงเวลาหนึ่งน่ะ คือพ่อแม่อยู่ที่เอลไซออนเป็นนักวิทยาศาสตร์ คือพยายามทำงานอยู่นะ คือถ้าเกิดพ่อแม่เอาลูกไปอยู่ด้วยมันจะค่อนข้างอันตรายเกี่ยวกับลูกครับ เพราะว่าซินฮิวแมนโจมตีอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แล้วไอเด็กนี่ก็คิดถึงพ่อแม่แน่นอนอยู่แล้วนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยดูเหมือนกับว่า ไม่ดีสำหรับเด็กคนนี้นะ อืม อืม คือ ที่เด็กคนนี้มีปัญหาเพราะว่าพ่อแม่ไม่ยอมพาไปอยู่ด้วยกันนะ ก็เลยคิดถึงพ่อแม่แล้วเราก็บอกอ๋อเรา มีไอเดียดีๆแล้วล่ะ ก็คือจะไปตามพ่อแม่ครับ เพราะว่าสงครามมันจบไปแล้วนี่นะ แล้วผู้หญิงนี่บอกว่าอย่างน้อยก็อยากจะให้ลูกเอ้ยไม่ใช่ให้เด็กคนเนี้ยได้เห็นพ่อแม่ครับ แต่ว่าเอลไซออนมันค่อนข้างไกลเลยล่ะ แล้วก็เขาก็ทำงานกันหนักมากครับ ค่อนข้างจะไม่มีเวลาเลยล่ะ คือ Sound Off คือ เธอขอให้เราไปที่เอลไซออนไปหาพ่อแม่เด็กนี่ครับ แล้วก็ record เสียงมา นี่ก็บอกว่าเหมือนกรณีของเอมี่กับเสียงของแม่ไง Careless Atem เอออาเทมเนี่ย <laughs> ทำไมชื่อมันคล้ายๆยูกิโอเลยวะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ แล้วก็ไป record เสียงของพ่อแม่ครับที่เอลไซออนเนาะ อืม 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 อ่ะฮะคนดูแลบาร์แล้วนะ barkeeper เฮ้ยพวกคุณรู้จักเคลิสกับอาเทมบ้า อ่ะคนหายเหรอ ไม่รู้อ่ะ โทษทีนะ เออเปล่าไม่ใช่ เออคือฉันต้องการติดต่อกับพวกเขาน่ะ เมื่อกี้นายบอกว่าคาลิสกับอาเทมเหรอ อ๋อคือพวกสองคนนั้นน่ะอยู่ในทีมของฉันเองโอ้จริงเหรอครับอ๋อ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าเขาอยู่ไหนอ๋อไม่ใช่หาช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าจะหาเขาได้ที่ไหน อ่า คือสองคนนั้นอยู่ที่เอ็กโซโดเมนนะครับ หืม เฮ้ยแต่ Exo Domain มันไม่ให้คนนอกเข้านี่ ทำไมสองคนนี้จะเข้าได้ล่ะ คือเป็นนักวิทยาศาสตร์อ่ะมัน คือเข้าได้ในช่วงเวลาระยะหนึ่งครับ คือสองคนนั้นคงไปทำงานที่นู่นแล้วนะ โอเคครับเราก็ไป Exo Domain วิ่ง เอ๊ะ ไม่อยู่ นี่มึง ไม่มีอ่ะเฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนกัน เออ เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ ตรงนี้ป่ะ เฮ้ยไม่อยู่ตรงนี้เหรอ ถ้าเกิดผมพลาดตรงนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยว วาร์ปกลับอุ๊ย ยี่ฟ้าทำไม อ้าว เฮ้ยไม่อยู่อะอยู่ไหนวะ เอ๊ะหรือว่าผมมาผิดที่ นี่ไง search ที่ Exo Domain อ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะชะ เฮ้ย อย่ายุ่งกับเราได้ไหม อย่ายุ่งกับเรานะ อย่ายุ่งกับเรา เฮ้ย ตรงนี้เปล่า ไม่ใช่ว่ะ อะชะ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะเนี่ย มีอีกทางหนึ่งน่าจะเป็นทางนี้ ขึ้นไปข้างบน หนูแมวก็ตามเรามาด้วย อ้าว อยู่นี่เอง เจอแล้ว โธ่ เออ เอ้ย ฮะ หืม เฮ้ย พวกนี้กำลังถูกโจมตีเหรอ เฮ้ย พวกเธอไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการมันเอง เฮ้ย เดี๋ยว ออน ไอ้พวกนี้เป็น ไอ้โรบอทคนนี้เป็นพวกของเรา อ้าว กรรม อ้าว เหรอ คือไอ้นี่ทำที่ ส่งคลื่นรบกวนครับ ให้พวกโรบอทอ่ะ คือถ้าเกิดทำสำเร็จ เขาก็จะพาไอ้นี่กลับไปได้ครับ สองคนนี้น่าจะเป็น เคอร์ลัสกับอาร์เทม ใช่ไหม หืม รู้จักเราได้ไงอ่ะ อ๋อ น้องของเธอส่งฉันมาเพื่อขอความช่วยเหลือน่ะ หืม เออ มันก็ได้อยู่หรอกนะ แต่ว่าช่วยรอหน่อยได้ไหมล่ะ เรากำลังยุ่งอยู่เลย เราต้องจัดการให้ไอ้นี่มันคงที่คงวาก่อนนะ เราจะทำให้เร็วที่สุดเลยล่ะ วิ่ง หืม อ่าฮะ ได้ 100% อ่าฮะ คือทุกอย่างเป็นไปได้สวยครับ เสร็จแล้วเหรอ ยังหรอก ยังมีอย่างอื่นที่ต้องตรวจสอบอีกนะ เฮ้ยแต่ว่ามัน ถ้าไปแถวๆนั้นนะมันค่อนข้างอันตรายนะให้ฉันไปด้วยไหม แต่ตัวนี้น่าจะปกป้องเราได้นะ แต่ก็นะเราก็ต้องเตรียมการสำหรับเหตุไม่คาดฝัน ได้เลย ฉันจะช่วยเอง อ้าว ไปไหนวะ ข้างบนนี้ปะ ไม่ใช่ ผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้ ไม่ใช่ อ้าวกำแล้ว มันบอก ก็นี่ไง Exodomain Instruct ต้องเข้าไปลึกกว่านี้เหรอ ต้องเข้าไปลึกกว่านี้เหรอเนี่ย อาชะโอ้โหเจอมอนเยอะจังเว้ยเฮ้ย เวกเตอร์ เขาต้องเท่ก่อนตลอด ไม่ยอมโจมตีต้องเท่ก่อนเจอแล้ว เอ้ยชะเลย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ดี เอาล่ะเริ่มกันเลย เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เฮ้ยมี monster มานะ ไม่ใช่ดิ ซินฮิวแมน พวกแกมาทำอะไรที่นี่ ประมาณนั้นแหละ คือเรา มันก็หาว่าเรามาสอดแนมที่นี่ครับ เอาละทุกคนอยู่นิ่งๆก่อนนะ อย่าเพิ่งทำอะไร เดี๋ยวให้ไอ้นี่จัดการ Junction System Activate Input Level 100% Realization Enemy of ก็คือจะทำการinterrupt ครับ เพื่อดูว่าการวิจัยใช้ได้ผลไหม อ่าฮะ โอ้ย ทำได้ดีนี่ แต่ว่า มันเป็น jump wave ที่กระจอกมากเลยนะ มันไม่สามารถหยุดฉันได้หรอกแค่เนี้ย jump wave แค่นี้นะ ไม่สามารถหยุดฉันได้นะประมาณนั้นแหละ ขอโทษด้วยนะที่ต้องทำให้พวกนายเสียใจ อือหือ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงไอ้นี่ใช้ไม่ได้ผล เฮ้ย ถอยไปเดี๋ยวทั้งสองคน ฉันจัดการมันเอง ฟุบ เพิ่มพลัง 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 วิ่ง เชือก วิ่ง เพิ่มพลังยาว ผมเพิ่มพลังทำไมวะเนี่ย โอ้โห เออน่าอายจริงๆเลยนะ คือเรายังต้องเพิ่มพัฒนาอีกเยอะเลยล่ะ อืม นะฮะเราก็ขอบอกให้พวกนี้ ทำ sound off นะครับ ไม่ใช่สิ record sound off นะ อ่าฮะคือทำงานยุ่งมาก work around the clock นะ ก็นะคือไม่มีเวลาโทรไปกลับบ้านเลยนะ คือ เราพยายามเพื่อจะให้เขามีอนาคตที่สดใสนะ แต่ว่าไอ้เด็กนั่นน่ะ ก็เขาไม่เข้าใจหรอกเนาะ อือฮึ อืม เรียบร้อย อือฮึ อ่ะ ได้มาแล้ว เอาแหละ ลาล่าแลนด์เอ้ย Laula Dome ย้อยเช็ด เอาแหละ เอา30โครโนสมาให้เราซะดีๆ นี่เอามาให้แล้ว ก็เอาไปให้เด็กฟังครับ อะไรอีล่ะฮะ พวกนายควรมีเหตุผลที่ดีที่เรียกฉันมาที่นี่นะ เฮ้ยอันนี้ ไอเด็กทำเวรมันมาฟังไอ้นี่กัน เป็นเสียงจากพ่อแม่น่ะเฮ้ยจริงเหรอ เอามาให้ฉัน เล่น อ่าฮะ เป็นไงมั่งลูก ขอโทษจริงๆเลยนะที่ไม่มีเวลาโทรกลับมาบ้านเลยนาน ตั้งนานสองนานแล้วนะ หวังว่าเธอจะไม่เป็นไร กินอย่าลืมกินผักด้วยล่ะ เป็นเด็กดีแหละเข้าใจไหม อย่าสร้างปัญหาให้น้าเด็ดขาดเลยนะอะไรประมาณนี้แหละ อ่าฮะแม่ของเธอกับฉันน่ะ พ่อกับแม่นะพยายามทำให้เอลไซออนปลอดภัย เพื่อที่เราสองคนเอ้ยเพื่อที่เราสามคนจะได้อยู่ด้วยกัน พวกเราสัญญาเลยนะว่าเมื่องานจบแล้วเราจะรีบกลับไปหาทันที แต่ช่วยรออีกสักนิดนึงแล้วกันนะ คือ พวกเราอ่ะ รอไม่ไหวแล้วว่า รอไม่ไหวแล้วที่จะฟังเรื่องที่นายทำในช่วงนี้แล้วก็มีเพื่อนกี่ สร้างเพื่อนมามากน้อยแค่ไหน เมื่อวันก่อนอ่ะ ฉันพ่อน่าจะเป็นพ่อนะพ่อเจอรูป ที่ ลูก วาดไว้อ่ะ อ่าฮะ คือมันทำให้ฉันจำทำให้พ่อจำได้ว่าช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมีความสุขขนาดไหนประมาณนั้นแหละ อือฮึ แม่สัญญาว่าจะไม่ไปนานขนาดนี้อีกแม่สัญญาครั้งหน้านะ เธอเป็นลูกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนี้ของพวกเราเลยนะอย่าลืมซะล่ะ รักลูกสุดๆเลยจูบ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 พ่อแม่ พ่อแม่ เธออาจจะไม่รู้นะแต่ว่าพ่อแม่นะ ให้ความสำคัญกับเธอนะเป็นอันดับหนึ่งเสมอ ช่วยรออีกสักนิดแล้วกันนะ ก่อนที่พวกเขาจะกลับมาได้ไหม ก็ได้ ดีมากเด็กดีจริงๆ ขอบคุณ คนคนนี้ซะสิ เขาช่วยเราอย่างมากเลยนะ อ้าว เฮ้ย มันไม่เห็นขอบคุณเราเลย เมื่อกี้ไอ้ที่มันเขียนว่า come along now นั่นคือไปกับฉัน ก็คือกลับบ้านนั่นแหละ ไม่เห็นมันจะขอบคุณเราเลย อือฮึ โอเค วิ่ง โอเคครับทุกคน แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาทำอันนี้กันนะครับ ไอคลิปนี้นี่ ถ้าผมจำไม่ผิด นาน น่าจะนาน โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ